และความสุขนะคะ
ไม่ทราบว่า มีกิจกรรมโครงการอะไรที่อยากจะทำอีกไหมคะ
มีเยอะเลย ในที่จะสร้างงานแล้วก็ถ้าหมดโควิดหรือที่ ถ้าซาซาและทุกอย่างปกติก็จะมีการจัดงาน สัมมนา ก็ ครูบาอาจารย์มาไม่ได้ก็ อาจจะเชิญมาในทางแบบนี้ละค่ะ <laughs> คือแบบเข้าซูมแล้วขึ้นจอมอนิเตอร์เลยก็ได้เราจะทำยังไงให้ มีประโยชน์มากที่สุดในการที่จะ นำเสนอทางนี้ออกไปแล้วก็ มีโครงการ ในปีนี้ค่อนข้างที่จะเยอะก็ การจัดงาน วิปัสสนา งานคอร์สภาวนาก็ยังดำรงอยู่เพราะจริงๆปีที่แล้วเนี่ย จะไปจัดที่เมืองมิลานก็ ระงับไปก่อนเพราะโควิดมาก็เลื่อนไปถ้าจบโควิดก็คือจะมีคอร์สภาวนาเกิดขึ้นค่ะ ในช่วงกลางปี จะทำมิวเซียมแล้วก็ลองจัดดูสถานที่ว่าเราอาจจะมีสถานที่ที่ใดบ้างที่เมืองฟลอเรนซ์นะคะว่าเราสามารถที่จะทำเป็น ศูนย์วิปัสสนาอะไรได้ไหมให้กับชาวต่างชาติได้เข้ามา มีพื้นที่ตรงนี้เพราะชาวต่างชาติถามกันเข้ามาว่าฟลอเรนซ์ มีสถานที่ ภาวนาหรืออะไรเงี้ยเพราะเขาติดตามเพื่อนๆแต่ละคนที่ส่งเวลาเราแท็กคนจะเห็นเยอะเนาะแล้วฝรั่งเขาก็สนใจที่จะเรียนเรื่องนี้ด้วยค่ะแล้วทุกคนก็ถามมีพื้นที่ไหมก็มา คุยสรุปกันกับหน่วยงานราชการต่างๆเขาก็แบบ ลองดูสถานที่ถ้ามีก็น่าจะอยู่ในโครงการในปีนี้ค่ะ ก็คือหมดโควิดก็ ค่อนข้างที่จะลุยงานกันอีกค่ะเพื่อให้ กระจายออกไปได้ ในบางส่วนที่เราสามารถทำได้โครงการนี้ก็ยังต้องรอสถานการณ์โควิด
อดทนในระหว่างนี้เราก็
ค่ะ
ทำกิจกรรมดีๆอย่างอื่นไปที่ว่ามันก็เป็นประโยชน์ให้ทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
ที่เห็นที่ตกแต่งต้นไม้คล้ายๆบอนไซแต่มันไม่ใช่อะค่ะเป็นงานอดิเรกหรือว่างานประจำหรืออะไรยังไงหรือฝึก
ค่ะ
สติสมาธิอยู่กับต้นไม้
อันนี้คือเป็นต้อมทำที่หลังบ้านค่ะไปเอามอสมาเพราะจริงๆหลังบ้านต้อมมอสมันขึ้นเองแต่มันจะขึ้นเป็นมอสในเมืองนี่ต้องว่าไป ในป่าต้องก็ไปเห็นมอสต้องเอามอสมาต้องก็ทำเป็นงานอดิเรก ก็คือทำสวนหลังบ้านค่ะเพื่อให้เราใกล้ชิดกับธรรมชาติมากขึ้นต้อมก็เลยสร้างพื้นที่ตรงนี้ ขึ้นมาหลังบ้านเพื่อให้เราได้อยู่กับมอสได้อยู่กับพลังธรรมชาติ บ่มเพาะใจตัวเองเวลาเพราะว่าโควิดมาเราไม่ได้ออกไปไหนเราเข้าใจแล้วอ๋อธรรมชาติเนี่ยชีวิตเราต้องการธรรมชาติ ทุกวันนี้เวลาทำอะไรได้แล้วก็จะยกธรรมชาติมาไว้หลังบ้านเราก็จะทำเลยค่ะไม่รอ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจ การเพิ่มพลังโดยที่ใช้ธรรมชาติบำบัด
เราได้ค้นพบอะไรบ้างไหมคะถึงตอนนี้
ค้นพบว่าธรรมชาติขาดเราได้แต่เราขาดธรรมชาติขาดออกซิเจนไม่ได้ตรงที่เรามีประโยชน์อยู่ แต่เมื่อไหร่ที่เราเห็น ต้นไม้เห็นต่างๆที่เกิดที่เขาสร้างวิถีของเขาขึ้นมาต้อมเห็นในหลากหลายวิถีแล้วต้อมก็มองมุมมอง ว่าชีวิตเราอ่ะเหมือนต้นไม้ เหมือนใบไม้เหมือนมอสตัวเล็กๆแต่ละอย่างมีพลัง มีความงามในแบบของเขา มีการให้ในแบบของเขา ต้อมก็เลยได้ นำธรรมชาติพวกนี้ค่ะที่ต้อมเห็นและได้สัมผัสมาใช้กับชีวิตของเราและก็ เปลี่ยนมุมมองของตัวเอง ว่าทุกอย่างงดงามในแบบของใครของมัน แล้วก็ทุกอย่างสามารถที่จะเติบโตงอกงามในแบบที่คุณเป็นได้ ในทางที่ดีงามในทางที่สร้างสรรค์ต้อมเห็นธรรมชาติพวกนี้ทำให้ต้อมอ่อนโยนแต่ก่อนต้อมไม่เคยมองว่าไอ้มอสเนี่ยสำคัญยังไง พอต้อมไปมองมอสนะมอสตัวเล็กๆอ่ะแต่เขาสามารถอุ้มน้ำคือที่ต้อมถ่ายรูปลงใน Facebook บ่อยๆแล้วต้อมชอบถ่ายรูปเกี่ยวกับมอสเพราะตัวเล็กมากแต่ก้านเขาใหญ่แต่เขาอุ้มน้ำเยอะมากเลยต้องโอ้โหพลังที่เขา ให้ความชุ่มชื้นกับดินน่ะ มันช่างยิ่งใหญ่มากเลยที่ลำต้นเขาเล็กๆเนี่ยและการที่จะเป็นต้นไม้แต่ละอย่างต้องคิดว่าทุกอย่างล้วนอิงอาศัยกัน มันกลับเข้ามามีคำถามว่าวันนี้เราให้อะไรกับโลกใบนี้แล้วหรือยังมันทำให้ต้อมได้กลับเข้ามาเห็นตนเองว่าวันนี้เราได้ให้อะไรตอบแทนกับโลกนี้หรือยัง เหมือนอย่างที่ธรรมชาติเล็กๆน้อยๆที่เขาล้วนอิงอาศัยกันและเขาส่งผ่านให้กับโลกโดยที่เขาไม่ได้เรียกร้องกลับว่า ฉันให้ไปแล้วฉันต้องได้อะไร กลายเป็นว่าต้อมได้เข้าใจคำว่าจาคะจริงๆกับธรรมชาติและมองธรรมชาติเนี่ยว่าโอ้โหเขาให้แบบจาคะเลย เขาให้แบบไม่มีเงื่อนไขให้กับมนุษย์โลกอะไรเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าอ๋อแล้วเราจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงเนี่ยคือสิ่งที่ต้อมได้เข้าไปหาธรรมชาติ ได้บ่มเพาะได้เห็นทุกอย่าง ทำให้ต้อมเติบโตในมุมมองตรงนี้ค่ะ
เห็นด้วย พืชอะไรต่างๆและธรรมชาติเขามีแต่ให้เพราะเขาทำตามหน้าที่เขาเนาะพี่ว่า
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นธรรมะก็คือหน้าที่เนี่ยแหละทำของใครของมัน
ใช่
แล้วมาอยู่ร่วมกันอย่างสันติอย่าง
ค่ะ
oneness
นะ <laughs> อย่างวันนี้ โอ้ วันนี้ปลื้มมากเลยนะ วันนี้ต้องมีความสุขต้องพูดไปต้องมีความสุขมากที่ต้องได้คุยกับพี่ปริยาซึ่งเป็น เวลานานมากที่ไม่ได้คุยกัน เราก็ติดตามในเฟซค่ะ แต่วันนี้เป็นเทปพิเศษเป็นวันที่พิเศษมาก
ใช่ก็เดี๋ยวพี่ไปตัดต่อได้คลิปสั้นๆเยอะเลยค่ะแต่ไม่เป็นไรก็เป็นประโยชน์ก็ค่อยๆทำไปพี่ก็ได้ฝึกกับการทำ
ค่ะ ค่ะ
คลิปออกมาตรงนี้ด้วยเป็นสาระอาจจะไปโดนใจใครอาจจะไม่โดนใจก็ไม่เป็นไรเก็บไว้ในอนาคตอาจจะโดน
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะเพราะว่าไปตัดต่อต่างๆได้แบบนำเสนอบางทีมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยแต่อย่างน้อยเราได้นำเสนอเนาะ
สำคัญก็คือใครไม่ได้พี่จะได้แล้ว <laughs> แล้วต้มก็ได้
หนูได้ด้วยหนูได้แบบเต็มๆเลยหนูได้หลายมุมมอง
จริงๆแล้วต้นมอสเนี่ยถ้าไปที่นอร์เวย์ก็มีประโยชน์นะ
ค่ะ
หลายๆอย่างอย่างที่เราเห็นเป็นหลังคาใช่ไหมคะมันก็จะเป็นพวก
ค่ะ
ต้นหญ้าหรือต้นมอสที่หลังมันขึ้นและมีประโยชน์หลายอย่าง พูดถึงประโยชน์ของสิ่งที่ว่าที่อื่นอาจจะคิดว่าเป็นสิ่งที่เฮ้ย
ค่ะ
ไม่เห็นมีประโยชน์ตรงไหนเลยเหม็นก็เหม็นอย่างขี้งัวไปเคยไปอินเดียหรือยัง
อ้าวค่ะเคยไปครั้งหนึ่ง
นั่นแหละค่ะเห็นไหมยิ่งกว่าต้นมอสต้นมอสนี่ยังโอ้ยน่ารักสวยต้นเล็กแต่ว่าขี้งัวล่ะ
ใช่ใช่
แต่เขามีประโยชน์สุดๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะมีใช่ อ้าวคำเมื่อคำนี้งดงามมาก สิ่งที่จะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อ ไปอยู่ที่ไหนแล้วสิ่งนั้นมีประโยชน์ กับสถานที่นั้นหรือไม่ แล้วแต่เนี่ยตัวนี้สำคัญมากเหมือนเราทำวันนี้แหละ <laughs> เรา
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีภูมิปัญญานะภูมิปัญญา
ปัญญา
ว่าจะเอามันมาใช้อย่างไรเอามาแต่ว่าไม่ใช่เอามาขี้งัวตากแห้งแล้วเอามาใช้แต่ก็ผสมกับฟาง
ใช่
ใช่ไหมคะ
อืม
ความเป็นเชื้อเพลิงมันก็มีเพิ่มมากขึ้นและโดยที่ไม่ได้ใช้กาววิเศษอะไรแต่ว่าใช้ขี้งัว
ใช่ใช่ อือหือ นะเหมือนสมัยก่อนตอนเป็นเด็กอะพี่ปริยาพวกหนูแบบเขาทำลานข้าวเนาะแต่ก่อนเขาไม่ใช้แบบ อันนั้นนะแบบใช้ขี้วัวผสมกับน้ำ แล้วก็เอาไปลาดดินน่ะแล้วมันก็จะเป็นลานไม่ให้ดินขึ้นมาเวลาเราขนข้าวเข้าไปไว้แต่ก่อนมันไม่มี ผ้าใบใหญ่ๆเหมือนสมัยนี้เนาะเขาทำเป็นผ้าใบใหญ่หรือสีเลยอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนมันจะฟาดเหมือนเราทำข้าวเนาะทำข้าว ตากข้าวนะคะขี้วัวมีคุณค่ามากเลยแต่ก่อนนะ ที่นาตัวเองมีวัว 5-6 ตัวโอ๊ยน้อยไปขี้วัวน้อยไปขอขี้วัวจากบ้านอื่นอีก
ในลักษณะว่าเวลาต้อมไลฟ์แล้วเลยนะก็จะมีการจบด้วยเพลง
ค่ะธรรมพลีบาลไม่ก็จะเป็นเพลงบทกวีของท่านพระราชคุณแล้วแต่ต้อมจะเปิดแต่หลักๆก็คือธรรมพลีบาล